นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่กวีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่าไทย Security พี ซี แอล โหเพราะพอมากเลยด้านหลังของคุณกวี
<laughs>
อันนี้อยู่บ้านหรืออยู่ออฟฟิศเนี่ย
อยู่ออฟฟิศนี่ไม่เห็นภาพตัวเองนะเนี่ย
เออ
ไม่ได้ดึงขึ้นมาเออ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเห็นละสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ
โอเคครับ
ค่ะ background เชิญค่ะพี่กวีตลาดเป็นยังไงต่อจากนี้ไปนะฮะ
เอ่อก็ไม่ได้จริงๆการที่ตลาดลงมาเนี่ยไม่ได้ผิดจากที่เราคาดหมายเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าถ้าตามกันมาเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าอ่าเราก็เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ค่อนข้าง
ค่ะ
bearish กับตลาดหุ้นนะครับในช่วงต้นปีเราก็พยายามจะบอกว่านักลงทุนมองโลกสวยเกินไปไหมอ่าด้วยบอกว่าเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาจะไม่หดตัวนะ
อืม
จะ
ค่ะ
ไม่มี landing นะ
อืม
ธนาคารกลางสหรัฐจะมีแรงกดดันเงินเฟ้อลดลงนะตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งนะ ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ตีความว่าตลาดดูผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
เราก็พยายามให้ดูหลายๆตัวแปรว่าเฮ้ยในตลาดสินทรัพย์บางอย่างเนี่ยเขาเขายังกังวลแล้วก็เป็นตลาดที่มักจะเป็นดัชนีชี้นำที่ดีมากกว่าตลาดหุ้น เช่น
เออ
เราไปมองตลาดตราสารหนี้เราก็เห็นชัดเฮ้ยเรายังเห็นความกลัวในตลาดตราสารหนี้อยู่นะอ่าแล้วเราเห็นราคาทองคำขยับมาตั้งแต่ต้นปีขยุบขยุบขยุบขึ้นมานะครับ
อืม
ซึ่งเราก็เคยคุยกันนะว่าทองคำน่าลงทุนที่สุดเนี่ยก็เห็นชัดเนาะว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันมันเห็นแล้วล่ะว่าภาพเป็นแบบนี้ตลาดบางตลาดมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าความกลัวมันอยู่
ค่ะ
แล้วพอมาสักพักหนึ่งตลาดหุ้นก็เริ่มรับรู้ความกลัวนั้นขึ้นมานะครับ แบบ
ค่ะ
ไม่ทันรู้ตัว แต่แน่นอนฮะตลาดหุ้นจะปรับขึ้นได้ยาก ถ้าความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจหดตัว โดยเฉพาะในประเทศขนาดใหญ่อย่างในสหรัฐเนี่ยยังมีอยู่ ซึ่งกระทบกับส่งออกของประเทศไทย ซึ่งก็เป็นภาคที่ใหญ่ แล้วก็กระทบกับส่งออกของประเทศในเอเชีย โดยเฉพาะในอาเซียนนะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์เวียดนามนะครับ ประเทศไทย มาเลเซีย ก็พึ่งพาการส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเวียดนาม เหมือนอาเซียนมีปัญหาเราก็เราก็ส่งออกด้วยกันเอง เราก็ท่องเที่ยวด้วยกันเองเยอะ มันก็มีปัญหา อันนี้มันก็ชัดเจนว่าเราก็คงต้องได้รับผลกระทบในจุดตรงนั้นแหละนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปก็ลำบาก แต่ลงมาก็น่าสนใจนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าถามว่าเอารอบนี้เอาสั้นๆก่อนพี่วีอย่าเพิ่งไปพูดถึงทั้งปีเลย เพราะว่าทั้งปีเนี่ยพี่มองพันห้าเนี่ยเอาเอาเอาตรงนี้ก่อนเอาก่อนการเลือกตั้งก่อนนะครับไหนๆก็จะต้องคุยกันทุกอาทิตย์ละเอาก่อนการเลือกตั้งก่อนว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าเอ่อ downside ไม่เยอะนะฮะ หนึ่งห้าแปดศูนย์เพราะว่าตอนนี้ที่เราไปคุยกันในงานสัมมนาเรามอง หนึ่งพันห้าร้อย ถูกไหมอ่าแต่ว่าถ้าเรามอง
อืม
downside ของระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่า หนึ่งห้าแปดศูนย์ เอาสุดๆเลยนะไม่ไม่ไม่หลุด หนึ่งห้าห้าศูนย์โซนนี้เป็นโซนที่น่าสนใจอ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเรามีประเด็นบวกเฉพาะตัวเมื่อกี้เราคุยเรื่องประเด็นลบในโลกกันนะว่าเงินต่างชาติมันอาจจะไหลออกด้วยความกังวลนู่นนี่นั่นนะครับอ่าแต่สังเกตไหมว่าตลาดหรือเศรษฐกิจไทยเราอ่ะยังแข็งแกร่งนะวันนี้รู้สึกเข้าใจว่า
อืม
เอ ดี บี ก็ออกมาคาดการณ์ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมา World Bank ก็ออกมาก็บอกเศรษฐกิจไทยโต สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับสภาพัฒน์แบงก์ชาติออกมาก็บอกเศรษฐกิจไทยโต สามเปอร์เซ็นต์ กว่าโอ้ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาอายเราเลยนะเขาหดตัวเราโต สามเปอร์เซ็นต์ อ่ะถือว่าเป็นเรื่องดีครับไม่ต้องไปสนใจต่างประเทศใครผมยังบอกเลยว่าตอนนี้รัฐบาลเองต้องนั่งคิดนะคือตอนนี้คิดไม่ทันแล้วไงแต่รัฐบาลชุดใหม่ฝากไว้นิดนึงนะเชื่อไหมถ้าใครไปพอดกราฟระหว่าง
ค่ะ อืม
พี อี ของตลาดหุ้นไทยกับกองทุน แอล ที เอฟ อ่ะมันวิ่งไปด้วยกันเลยม่อนเราช่วยๆกันนะ
อื
เพราะว่าไม่คือวันนี้เนี่ยต่างประเทศขายอ่ะรายย่อยของพวกเราอ่ะเราเรารับแล้วเราก็รับรับขายขายรับรับขายขายคือเราเล่นเก็งกำไรอ่ะเราไม่ได้มีรับแบบพื้นฐานแบบเฮ้ยลงมาฉันซื้อแล้วถือยาวอะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ อืมอืมอืม
มีแต่ แอล ที เอฟ อ่ะที่เขาทำมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า
อืม
พอฝรั่งขายเนี่ย พี อี ของเราอ่ะมันก็ลงมาลงมาแล้วมันก็ลงตามปริมาณเงิน แอล ที เอฟ ที่หายไปเลยอ่ะเพราะนั้นผมว่าตลาดหุ้นไทยเรา
โอ้ โอ้
under value ด้วยสภาพคล่องไม่ได้ under value ด้วยความแย่ของไทยนะอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงเราตัดเดลต้าออกไปเนี่ย
อืม
พี อี ของเราเนี่ยสิบสี่เท่านะเฮ้ยมันไม่ได้แพงนะเว้ย
ตัดอีกแล้วโอเค
ตัดเอโอ
ตัดแล้ว
ที ออกไป พี อีก็สิบสี่เท่าต่ำกว่าสิบสี่เท่าไม่แพงนะเพราะฉะนั้นผมว่าจริงๆเราต้องมาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุแล้วล่ะว่า
อืม ตัด ค่ะ ค่ะ
liquidity ของตลาดหุ้นไทยหายไปแต่
อืม โอ้
เอาโอเคหนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าห้าศูนย์นี่แหละเป็นจุดรับเพราะว่าอ่ะผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งเศรษฐกิจเราดีนะอันที่หนึ่ง สองผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งของเราก็จะออกมาดีนะครับแล้วก็ก่อนการเลือกตั้งก็กระตุ้นการบริโภคในประเทศการท่องเที่ยวก็กระตุ้นนักท่องเที่ยวไตรมาสหนึ่งมาหกล้านเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมและเงินเฟ้อของประเทศไทยก็ลดลงเงินบาทก็ยังแข็งค่าขึ้นดูโดยภาพรวมแล้วผมว่าดาวไซด์ไม่เยอะหรอกรอบนี้นะครับหนึ่งห้าแปดศูนย์เป็น
ขอบคุณค่ะหลวงพ่อกว
ทุน อ้าว <laughs>
ี เมื่อกี้หลวงพ่อเดลต้าเป็นหลวงพ่อกวีหลวงพี่
โอ้ย ปล่อยเดลต้าเขาก็แทกตลาดจริงๆทำอย่างนี้ก็ไม่ดีนะนะครับจะมีหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมา
โอเค เออ ค่ะ
มา manipulate คือเนี่ยนี่คือเหตุผลม่อนผมบอกจริงๆอย่าไปแก้ปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนกฎว่าจะเอาเขาออกจากดัชนีหรือจะเอาเขาเข้าดัชนีผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์เพราะว่าคุณก็ไปคุณก็เหมือนกับแบบไปทำโทษเขาเป็นครั้งครั้งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็หาช่องว่างเข้ามาจนได้ผมว่าจริงๆเนี่ยต้องเพิ่มพลังของนักลงทุนสถาบันในประเทศไปสู้
อืม
กับพลังของสถาบันผมไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่าจะเข้าข้างโบรกเกอร์ให้มี volume เพิ่มขึ้นนะไม่เลยเพราะว่าบล.พายก็ไม่มี volume ของสถาบันอยู่แล้ว <laughs> แต่ผมอยากจะเพิ่มพลังของนักลงทุนระยะยาวที่อยู่ในประเทศไทย ที่ไปสู้กับนักลงทุนต่างประเทศ
อืม
วันนี้เรา discount ผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณซื้อหุ้นตรงนี้เชิง valuation เชิงมูลค่าไม่แพง พี อี สิบสี่ เท่า ไม่แพงลงมาทอนห้ายิ่งไม่แพงนะครับ เพราะว่าเรามีเดลต้าไปถ่วง พี อี ให้ขึ้น ไปดึงไม่ พี อี ขึ้น แต่ถ้าเรามีสภาพคล่องกลับเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยกลับไปหา valuation ที่ควรจะเป็นได้ วันนี้ผมคิดว่า under value นะครับระยะสั้น หนึ่งห้าห้าศูนย์ หนึ่งห้าแปดศูนย์ เต็มที่นะครับ ไม่น่าหลุดกลับขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ก็ไม่น่าผ่าน ดังนั้นก็เล่นในกรอบนี้จนถึงเดือนพฤษภาคม ระมัดระวังครึ่งปีหลัง เราคงต้องเจอกับภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวจริงๆแล้วล่ะ แต่ก็มองแล้วเหมือนกันว่า
ค่ะ
downside ของตลาดหุ้นไทยก็ไม่น่าจะลงเยอะจากที่ผมพูดแหละว่าหนึ่งคือพื้นฐานเราไม่แย่
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ valuation เราก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะคะ
อืม ค่ะได้นะอ่ะงั้นงั้นหลวงพี่กวีขอหุ้นดีสักตัว
หลวงพี่ก็มีห้าหุ้น บี บี แอล บี บี แอล ทำไมเลือกบีบีแอล
ขอหุ้นหลวงพี่อ่ะเชิญค่ะ
อ่าทำไมผมเอา บี บี แอล เพราะว่าเดี๋ยวสถาบันอ่าแบงค์เนี่ยจะเข้ามาเป็น อ่าประเด็นหลักในการเก็งกำไรก่อนเลยกลุ่มแรกนะครับ อ่าเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสหนึ่งจะประกาศออกมานะครับอ่าน่าจะประมาณหลังสงกรานต์ก็เริ่มประกาศละนะครับน่าจะออกมาดีด้วย เพราะฉะนั้นหลังสงกรานต์เนี่ยกลุ่มธนาคารน่าจะกลับมาเก็งกำไรกัน ที่ปลอดภัยหน่อยไม่น่าจะแบบผิดคาดอะไรก็จะมีอยู่สองตัวก็คือ บี บี แอล กับ เค ที บี นะคะก็ให้ บี บีแอล ไปนะฮะเนื่องจากว่าก็จะมีปันผลด้วยนะก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะฮะ
อืม
ราคาหุ้นกลุ่มนี้ก็ยังค่อนข้างถูกนะฮะแล้วก็เชื่อว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยแรงขายคือแรงขายของนักลงทุนต่างประเทศในกลุ่มธนาคารน่ะ มีนะแต่ไม่มีใน บี บี แอล ถ้าเราดูย้อนหลังจริงๆไม่ค่อยเห็นใน
อืม
บี บี แอล ก็แสดงว่าจริงๆนักลงทุนต่างประเทศก็ไม่มี บี บี แอล เพราะว่าจริงๆ บี บี แอล ไม่ได้มีหุ้นอยู่ในสายตาหุ้นอยู่ที่อยู่ในสายตาของต่างประเทศเนี่ยมันจะมี เอส ซี บี กับ K-Bank ตอนนี้มันไม่มีบี
ค่ะ
บี แอล เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาก็ก็ไม่มีแรงขายในหุ้นตัวนี้ กองทุนก็อาจจะเริ่มกลับเข้ามา overweight ในหุ้นกลุ่มธนาคารได้เหมือนกันนะครับในช่วงผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่จะประกาศออกมาก็ให้ บี บี แอล ไว้ละกันถือว่าเป็น safe แล้วกันนะช่วงนี้ไม่กล้าให้หุ้นกลางหุ้นเล็กละกลัวมากเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะเอาตัวใหญ่ บี บี แอลนะ
จ้า
ค่ะ เออตัวเดียวละพี่กวีหรือแค่ทีบี
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนะครับเพราะว่าเพราะว่า
โอเคอ่ะ จะได้อืม
จริงๆเซ็นเทลเราให้ไปมันก็ขึ้นไปแล้วถ้าจริงๆต่ำกว่าเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวเราน่ารับรุ่นเด้งเนี่ยก็จะเป็นต่ำกว่าเจ็ดสิบก็เป็นตัว
ค่ะ อืม
เอ โอ ที
อ๋อขยาย
ผมว่าน่าจะแกว่งบวกลบแถวเจ็ดสิบบาทเนี่ยได้ดีเพราะว่าผมกำไรเขาดีเนาะลงมาต่ำกว่าเจ็ดสิบก็ก็ลงทุนก็เก็งกำไรขึ้นไปเกินเจ็ดสิบก็ขายผมว่า
อืม
ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ต่อให้ต่อให้เราติดก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหกสิบบวกลบก็คือ ซี พี โอ หลุดหกสิบก็เดี๋ยวกลับมาเกินหกสิบใหม่ก็เล่นกันแก๊ปอย่างเงี้ยบวกลบบวกลบกันไปนะครับเพราะว่าหุ้น
อ๋อ
ซี พี โอ กับ เอ โอ ที ก็ไม่ได้ถือว่า valuation ระยะยาวนะครับก็ไม่ได้ถือว่าแพงจนเกินไปเพราะได้ เอ โอ ที ไปดู พี อี บอกหุ้ย พี อี แปดสิบเท่ามันแพงก็กำไรมันยังไม่ได้กลับมาปกติแต่ปีหน้ากำไรมาปกติ พี อี เขาก็ลงมานะครับ
อืม แต่ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ บี บี แอล เองนะพี่กวีในเรื่องราวของอัตราเงินปันผลถ้าเราซื้อในราคาประมาณร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบมา
ก็บีบี แอลดีสุด
มันก็ยังอยู่ที่
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าเอส
อืม
ซี บี น้อยกว่า KBank นะ
น่ามาสี่เปอร์เซ็นต์นะน่าจะอยู่สี่เปอร์เซ็นต์ไม่น่าจะถึง
เอ่อ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ น่าจะดีกว่านั้นนะครับ
โอ้
เค ทีบีก็ดีกว่านั้น B เค
ที่ราคาตัวนี้
ที บี ก็ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่แต่อย่าเพิ่งไปดูแค่เงินปันผลเพราะว่าคือสุดท้ายถ้าเงินปันผลคุณไปแข่งกันแบงก์ใหญ่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกคุณต้องไปเล่นกับทิสโก้เลยอย่างนั้นนะที่เงินปันผลค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าผมว่าเรามองกันเรื่องของเรื่องของผลประกอบการดีกว่า
ค่ะ ราคาหุ้นอืม
ในไตรมาสหนึ่งดีกว่าเนาะเพราะว่ารอบนี้คงไม่มีใครเก็งกำไรโดยใช้เงินปันผลในกลุ่มธนาคารเป็นหลักในการเก็งกำไรหรอกผมคิดว่าน่าจะใช้เรื่องของกำไร
ค่ะ
ในการเก็งกำไรมากกว่านะครับ
อืมค่ะ เรื่องงบของเขาเป็นหลักเลยนะคะว่างบดีหรือไม่ดี
ใช่งบไตรมาสหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะออกมาดีนะครับแบงก์โดยภาพรวม
ทีนี้ ค่ะทีนี้ในส่วนของทางด้านนิคมเองอย่างเช่น ดับเบิลยู เอช เอ กับพวกนี้ที่วิ่งไล่ไล่ตึ๊ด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 มานี่ยังไงอะ
พอละล่ะพอละก็รับข่าวดีมาเยอะละรับข่าวดีมาเยอะละ
นะ พี่กว
เราก็เคยเชียร์
ี
ดับเบิลยู เอช เอ ไปแล้วนะครับ
อะไรนี่มันกำลังไล่ไล่ไล่พี่จะขายแล้วเหรอ
ก็ปล่อยเขาไปเถอะ อ๋อ
พี่จะขายแล้ว
อะไรที่มันเล่นๆเนาะอะไรที่มันเล่นๆผมก็เลิกเล่น ก็เราเชียร์ไปก่อนหน้านี้ตั้งนานละ
เดี๋ยวมีนัง
ดับเบิลยู เอช
ค่ะ
เอ เนาะไม่เอาละ
ไอ้ที่ถามนี้ถามแทนนักลงทุนไม่ใช่พี่ไม่มาถามนักลงทุนถาม
อืม เก็งกำไรก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนนี้ก็หาแนวต้านไม่เจอแล้วเหมือนกันแหละ
ว่าแนวต้าน
ดับเบิลยู เอช เอ ใช่ไหมเดี๋ยวหาให้
ใช่ใช่
ไหนก็ถามแล้ว
มีมีมีนักลงทุนถืออยู่นะคะอันนี้มีมีคนถามนะคะ
เอ่อก็ดูทรง
แนวต้านจะขายกัน
อุ้ยสวยนะจริงๆทรงก็อาจจะพอไปต่อได้นิดนึงนะไม่ได้ถึงขนาด
อ๋อส่งถึงห้าบาทไหมห้าบาทยี่ไหมพี่
ทรงได้ทรงได้
ราคาเดิมเขาอะใช่ไหม
อ่าสูงสุดคือห้าบาทยี่สิบถ้าเอาเบื้องต้นก่อนเลยเนี่ยก็สี่บาทเจ็ดสิบ
ขาย ใช่ใช่จำได้
เนาะสี่บาทเจ็ดสิบแล้วก็ถ้าขายครึ่งหนึ่งก่อนเนาะแล้วก็ห้าบาทขายอีกครึ่งหนึ่งน่าจะผ่านยากนะตรงห้าบาทนะครับ
อ๋อมันก็ใกล้แล้วนะ อืม
ก็ดูทรงแล้วก็อาจจะไปได้ต่อจนถึง
ใช่
สี่จุดเจ็ด อืม
อืม
แต่ว่าโหแต่ถ้าเก็งกำไรตรงนี้เนี่ยมันเหนื่อยตรงไหนรู้ไหมเหนื่อยตรงจุด stop loss นี่แหละอะ
ค่ะ
stop loss นี่มันลึกมากเลยนะทนกันไหวไหม
ค่ะ
สี่จุดสอง เนาะ
อ่า
อืม stop loss ถ้าแกว่งไม่หลุด
ค่ะค่ะ
สี่จุดสอง ก็ยังพอเก็งกำไรกันได้อยู่นะครับหลุด สี่จุดสอง ก็อาจจะเป็นจุด stop loss สำหรับตัวตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะก็มีสองแนวต้านเนาะ
อ่า
สี่จุดเจ็ด กับห้าจริงๆมัน
ได้ค่ะ
ห้าจุดหนึ่ง แหละนะครับแต่เอาห้าบาทก่อนละกัน
ค่ะ แล้วพวกหุ้นที่พี่กวีพี่กวีแกพูดถึงพวกอสังหานะฮะพวกโอลิสุภาลัยพวกอะไรพวกนั้นนะฮะ
อ๋อ อ่าจริงๆจริงๆก็ยังน่าสนใจนะครับเอ่อ
เป็นยังไงบ้างกลุ่มนั้น ค่ะ
ถ้าผมชอบตอนนี้เลยที่พอจะลุ้นเด้งได้เลยเนี่ยก็คือตัวศุภาลัย
อ๋อ
นะครับเพราะศุภาลัยเนี่ยยังถือว่า laggard ตัวอื่นอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แนวต้านก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสามบาทนะครับทะลุยี่สิบสามบาทได้ก็ไปยี่สิบ สามบาทสี่อ่าถ้าแนวต้านอยู่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสามจุดสี่ทะลุได้ก็ไฮเดิมของเขาประมาณยี่สิบสี่บาทยี่สิบสี่บาทห้าสิบนะครับตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าปันผลดีกำไรดีนะครับแล้วก็พอร์ตของอสังหาเขาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ตัวหนึ่งก็ก็จะเป็นโอลิ นิ่งอยู่แถวแนวรับแถว
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยหลายรอบละไม่หลุด สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดห้า ก็อาจจะพอเล่นแถวแนวรับ สิบเอ็ดจุดห้า กับ สิบสอง บาทได้ก็เล่น gap ตรงนี้ไปนะครับเพราะว่า ตัวนี้โอลิเองเนี่ยก็น่าจะได้ออเดอร์จากลูกค้าจีนค่อนข้างดี
อืม
นะครับแต่ก็ใช้เล่น gap นะครับเพราะว่าดูเหมือนหนึ่งว่าจะเล่นกันเลี้ยงเลี้ยงกันอยู่แถวนี้เหมือนมีคนเก็บของยังไงไม่รู้อะนะแถว
คอนโดใช่ไหมพี่
สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยนะมีคนเก็บของได้ดีเลยก็อาจจะเป็นใช้เป็นแนวรับนะครับแล้วก็หลุด
พี่ อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ ลงมาเราก็อาจจะต้องใช้เป็นจุด stop loss นะครับถ้าเราซื้อตรงนี้ก็ตัวนี้ก็ดีอย่างตรงที่ว่าจุด stop loss ค่อนข้างชัดนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
แต่ไม่ดูจากทรงแล้วตั้งแต่ต้นปีไม่เคยหลุดเลยนะตรงเนี้ย
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดสี่
อืมคุมไว้เนอะ
นะครับ อ่ะก็คุมไว้แถวเนี้ยสิบเอ็ด
อืมอืมคุมราคา
เล่นเล่น สิบเอ็ดจุดห้า สิบสอง บาทผมว่าคันพอได้แก็บในการลงทุนระยะสั้นได้บ้างนะครับขึ้นเป็นสิบสองบาทเราก็อาจจะขายได้นะครับ
ได้ได้ครับพี่กวี
อืม
แล้วพวกหุ้นโรงพยาบาลพวกบำรุงราษฎร์ทำไมวิ่งไล่ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด
ก็มันเป็นหุ้น defensive อืมพอเป็นหุ้น defensive ปุ๊บมันก็คนก็เข้าไปเล่นเยอะไงเพราะว่าก่อนหน้านี้
อืม คือเกิดอะไรขึ้นคนต้องใช้บริการอะไรแบบนี้
ว่าใช่แล้วก็กำไรด้วยเนาะกำไรไตรมาสหนึ่งก็น่าจะออกมาดีด้วย
ค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้มีการเล่นอย่างนี้
เออ
ซี พี โอ ก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ
เออ
อ่าก็หุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเนี่ยก็จะก็จะเริ่มขยับ นะครับเริ่มขยับ
ค่ะ
อ่าก็น่าจะเป็นหุ้นที่ที่ที่ได้ประโยชน์อย่าง บี ดี เอ็ม เอส นี่ก็ชัดเจนนะครับจริงๆถ้าแม่ถ้ากลัว บี ดี เอ็ม เอส ที่ขึ้นไปเยอะก็ บี ซี เอช ก็ขึ้นไปแล้วเหมือนกันวันนี้วันนี้เชียร์หุ้นกลุ่มโรงพยาบาลกันนะครับ
ค่ะ
บี ซี เอช ก็ขึ้นมาแล้วนะครับถ้าโรงแรมขนาดเล็กเนี่ยแต่มัน
ค่ะ
volume น้อยเนาะมันพวกวิลินดา
อืม
เอส เอช อาร์ อะไรประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้กลุ่มโรงแรมดูเหมือนกลัวเรื่องของเศรษฐกิจโลกกันอะ
อืมอืม อ่า
อืมกลัวว่าเศรษฐกิจโลกแล้วจะทำให้แบบนักท่องเที่ยวน้อยลงอะไรประมาณนี้แต่ผมว่าไม่น่าเนาะดีไม่ดีปีนี้นะคือเราไม่ต้องไปกลัวเศรษฐกิจโลกเพราะจีนเขาแข็งแกร่งเราเน้นนักท่องเที่ยวจีน นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่กวีมากที่ให้ศีลให้พรให้หุ้นให้หวยโอ้เค
ครับผม ครับโอ ไม่ต้องกลัวตลาดหุ้นไทยปีหน้านะเอางี้ไหมปีหน้าเราเจอกันเนี่ยเราทำไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์ปีหน้าเจอกันถ้าไม่พันแปดเนี่ยนะครับก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่พันแปดก็ไม่พันแปด
ขอให้รวย <laughs>
แต่ปีหน้าผมมองพันแปดนะ
อ่านะ
ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ
นะ อ่าถ้าพันแปดเดี๋ยวนัดเลี้ยงพี่กว
ได้เลียได้เลยอาหารอร่อยมากเลยนัดเลี้ยงคราวที่แล้วที่โรงแรมอ่ะโอ้โหงานอาหารอร่อยอร่อย
สาธุ อืมเออ โอ้ยอร่อย
ชอบมากต้มยำกุ้งโอ้ยสุด
สุดๆเออ
ๆอืม
เขาบอกว่าพี่กวีไม่ไม่ได้ไปทานปลาดุกฟูอร่อยอร่อยทุกคนแบบฉกกันเลยอืม
จริงเลย เอองานของ
เออ
Business Line นี่งานดี
ใช่
งานดีมาก
ของกินต้องอร่อย
เออแล้วก็บริการของกินโอ้ยจัดเต็มคราวนั้นคราวหน้าใครมาอย่าลืมนะอ่างานของ
อืม อืม ค่ะ
Business Line แล้วก็อย่าลืมด้วยเปิดพอร์ตกับบล.พายด้วยนะ
<laughs> มีคนไปเปิดอยู่
อ่าฮะ
<laughs> ได้เดี๋ยวจะมีช่วงเดือนมิถุนา
จ้ะ
อ่ะพี่ก็มีปลายปลายเดือนปลายปลายเดือนเผื่อไว้เผื่อไว้อ่ะจัดใหญ่จัดโตจัดเต็มแม็กเต็มเหนียวเลย
ได้เลย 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 จริงๆอะต้องจัดช่วง
เสียเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้อืม
ครึ่งปีหลังม่อนต้องจัดหนึ่งครั้งเลยนะเพราะจะเป็นถ้า
มิถุนาไง
timing เราถูกเนี่ยครึ่งปีหลังจะเป็น timing ของการซื้อหุ้น
อ่ะ ได้
ได้ต้องจัดเลย
ก็นี่ไงเราเราจัดประมาณมิถุนาปลายเดือนนะพี่สิ้นสิ้น quarter พอดีแล้วก็เข้าครึ่งปีหลังเนี่ยนะ
อืม อืม ต้องมีอ่ะ
อันนี้จัด จัดหนักหนาสาหัสคือทุกคนต้องไปกินไปนอนโต้รุ่งเลยนะพี่
ใช่ เออเอาเลย
งานโต้รุ่ง
ต่างจังหวัดเลยเหรอ
งานโต้รุ่ง
ไปจัดไปจัดยุโรปไหม
ใช่ใช่จะต่างจังหวัด ฮะ
ไปจัดยุโรปไหม
ได้ได้ ขอขอเก็บเงินพันแปดแล้วค่อยไปได้ปะ นี่มันยังไม่พันแปดมันเสียวเสียวอยู่อ่ะ
พันแปดทุก พันแปด พันแปดทุกคนไม่ไปอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะพันเจ็ดฉันก็ขายแล้วอะไรเงี้ย
ทำไม หมาจะหลอกพันแปด
อ่าฮะ
ได้ค่ะพี่กวีขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ค่ะนี่คือความหลากหลายกับนักลงทุนที่ได้ติดตามกันนะในช่วงหุ้นทิมตา